สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องปอค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นรูปแบบน่ารักมาแนะนำนะคะ วันนี้นะคะ แม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์สองค่ะจำนวนสี่เส้นนะคะ ความยาวที่แม่เหมียวใช้นะคะ เส้นละสามสิบห้าเซนติเมตรนะคะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ จากปลายริบบิ้นนะคะ ถึงตรงรอยที่เราจะพับนะคะสิบเซนติเมตรนะคะ ตัดเสร็จแล้วพับลงไปเลยนะคะ จับตรงรอยพับนะคะ เส้นที่หนึ่งเป็นฐานค่ะ เส้นที่สองนะคะ จับตรงรอยพับนะคะ คล้องเส้นที่สองลงไปนะคะ ในเส้นที่หนึ่งนะคะ นี่นะคะ เส้นสั้นเอาไว้ด้านบนนะคะ เส้นที่สามค่ะ เราจับตรงรอยพับนะคะ เราก็เอามาคล้องเส้นที่สองลงไปนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ เราจับตรงรอยพับนะคะ แล้วเราก็ สอดเข้ามานะคะ ในรูของเส้นที่หนึ่งนะคะ สอดมาจากทางซ้ายนะคะ แล้วเราก็รวบปลายหางของเส้นที่สามนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราดึงให้กระชับนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใส่เหรียญนะคะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากด้านบนเราพับลงมาด้านล่างนะคะ ริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นจากทางขวามือเราพับไปที่ซ้ายมือค่ะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากข้างล่างเราพับขึ้นไปด้านบนนะคะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากทางซ้ายมือนะคะ เราจะสอดมานะคะ ตรงกลางของเส้นที่หนึ่งนะคะ ปลายริบบิ้นมาทะลุออกขวามือนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากข้างบนนะคะ เราสอดลงมาด้านล่างนะคะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากทางขวามือนะคะ เราสอดไปที่ซ้ายมือนะคะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากข้างล่างนะคะ เราสอดขึ้นไปด้านบนนะคะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากทางซ้ายมือนะคะ เราสอดมานะคะ ทางขวามือค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราได้ขั้นตอนแบบนี้แล้วนะคะ เราพลิกกลับด้านค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ แม่เหมียวจะเริ่มทำนะคะ เส้นที่อยู่ ด้านหน้าเรานะคะ เราจับริบบิ้นนะคะ จับริบบิ้นนะคะ พับขึ้นมาด้านบนนะคะ แล้วก็จับที่ปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับลงไปนะคะ ด้านล่างนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็จับที่ปลายริบบิ้นนะคะ บิดเข้ามานะคะ ด้านในนะคะ หนึ่งรอบนะคะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นสอดลงไปนะคะ ที่ฐานนะคะ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เส้นต่อไปก็คือเส้นที่อยู่ทางด้านหน้าเรานะคะ จับริบบิ้นนะคะขึ้นมาด้านบนนะคะ จับขึ้นมาด้านบนนะคะ แล้วก็จับ ปลายริบบิ้นนะคะพับไปทางด้านหลังนะคะ แล้วจับตรง ปลายเส้นริบบิ้นนะคะบิดเข้ามาด้านในนะคะหนึ่งรอบค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะสอดลงไปนะคะที่ฐานนะคะ ดึงปลายริบบิ้นออกมานะคะ เส้นต่อไปเส้นที่อยู่ทางด้านหน้าเรานะคะ เราจับริบบิ้นนะคะขึ้นมาด้านบนนะคะพับมาทางด้านบนนะคะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นนะคะพับกลับไปทางด้านหลังนะคะ จับที่ปลายริบบิ้นนะคะ พับเข้ามาด้านในนะคะหนึ่งรอบนะคะ แล้วจับปลายริบบิ้นนะคะสอดลงไปนะคะ ที่ฐานเส้นริบบิ้นนะคะ ดึงออกมาให้กระชับนะคะ เส้นต่อไปนะคะเส้นที่อยู่ทางด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะขึ้นมาด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะพับไปทางด้านหลังของเส้นนะคะ แล้วก็จับ ปลายริบบิ้นนะคะบิดเข้าไปด้านในค่ะ แล้วจับปลายริบบิ้นนะคะสอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ เราจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ได้แบบนี้นะคะทั้งสี่มุมแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะแม่เหมียวจะเริ่มทำเส้นจากทางซ้ายมือเรานะคะเอาเส้นนี้หลบมานะคะ ก็คือจับริบบิ้นนะคะมาทางขวามือนะคะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นนะคะ สอดลงไปนะคะที่ฐาน ที่ฐานอันที่สองนะคะอันนี้ของอันนี้คือฐานของเส้นนะคะเรามาเรามาสอดเส้นที่สองนะคะ สอดลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นจะไม่ออกด้านล่างนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะเส้นที่สองนะคะ ดึงอันนี้ให้กระชับก่อนนะคะเส้นต่อไปเส้นที่สองนะคะเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นนะคะมาทางขวามือนะคะจับปลายริบบิ้นนะคะ ลงมาสอดลงไปนะคะที่ฐานของเส้นถัดไปนะคะ เมื่อกี้สอดเส้นนี้นะคะอันนี้ก็สอดเส้นถัดไปนะคะจับริบบิ้นนะคะมาทางขวามือจับปลายริบบิ้นสอดลงไปนะคะที่ฐานของเส้นถัดไปค่ะ ปลายริบบิ้นจะออกมาอยู่ด้านล่างนี่นะคะ เส้นต่อไปเส้นที่สามค่ะ ดึงให้กระชับก่อนนะคะก่อนที่จะไปทำนะคะ เราจับริบบิ้นนะคะมาทางขวามือนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะสอดลงไปนะคะที่ฐานของเส้นถัดไปนะคะ สอดลงไปนะคะ ปลายริบบิ้นจะมาออกด้านนี้นะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ จับริบบิ้นนะคะมาทางขวามือค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะกลับลงมาสอดนะคะที่ฐานนะคะของเส้นถัดไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ ตกแต่งให้สวยงามนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากด้านบนนะคะเราสอดลงมาด้านล่างนะคะ ริบบิ้นจากทางขวามือนะคะเราสอดไปที่ซ้ายนะคะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างนะคะเราสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายมือนะคะเราสอดไปทางขวามือค่ะ เสร็จเสร็จแล้วนะคะเราดึงให้กระชับนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะคะก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องแม่เหมียวน้องปอด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ